จะได้ไม่ต้องต่อ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดินตามพระภิกษุสงฆ์ได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องจุดนะครับ เดี๋ยวมาจุดในรอบที่ 3 รอบนี้จะเข้าสู่รอบที่ 3 ของพระภิกษุสงฆ์ที่จะได้นำเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจุดทีเดียวตอนครบ 3 รอบ แล้วก็มายกมาจบมาอธิษฐานองค์หลวงพ่อเกสรได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่คำภาวนานะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เดินตามพระภิกษุสงฆ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจุดทีเดียว แล้วก็โอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์ด้วยว่า สำหรับการเวียนรอบวิหารองค์หลวงพ่อเกสร เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ เริ่มมาจากช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด เพราะฉะนั้นเพื่อให้สถานที่การจัดงานมันปลอดโปร่ง ก็จะย้ายมาไว้ที่วิหาร แล้วก็ในช่วงนี้ทางด้านอุโบสถกำลังบูรณะในเรื่องของการจะเดินเวียนรอบอุโบสถย่อมเกิดอุปสรรค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนั่งร้านหรืออุปกรณ์ใดจากการบูรณะวิหารตกหล่นใส่บรรดาท่านทั้งหลายจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้น